นี่เมืองจำลองนะคะ เมืองโบราณ สวยงามมาก ก่อนที่เราจะเข้าไปในงานลอยกระทงนะคะ เราก็จะสำรวจรอบๆ รับอากาศยามเย็นนะคะ ขับรถเล่น ขับรถกอล์ฟเล่นกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในสถานที่ที่จัดของเมืองโบราณนะคะ อุ้ยสวยมากเลย
ตอนกลางคืนมันสวยมากเลยแม่
สวยมากเลยใช่ไหมลูก
ถ้าตอนเช้ามันไม่
เขาจัดได้สวยมาก มีโคมไฟ มีพลุ
สวยอ่ะ
เมืองโบราณ ลงค่ะ ลงรถกันเลย
แม่มากับหมอหน่อย
โอเค ไปเลยค่ะ ไปกันเลย
แม่ แม่รู้ข้างบนนู่นมีไฟด้วย
ใช่ สวยมากเลยค่ะลูก
แม่หนูไปนอนดู
อือหือ คะ
แม่มัน
โอเค Let's go ไปไป Let's go สวยมากเลยอ่ะ
แม่
คะ
แม่ดูตรงต้นไม้ Let's go. Let's go ค่ะ
โอเค ชอบไหมคะ
พี่ ไฟเสียเลยแม่ดูนู่นต้น
ช้างลูก
แม่ต้นไฟมันเป็นสีชมพูอย่างนั้น ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้าง หิวแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
หิวแล้ว
ทุกคนเคยมาที่นี่ไหมคะ
น้องเคสมากี่ครั้งแล้วคะ
10 ครั้ง
แต่ว่าครั้งนี้จัดยิ่งใหญ่มากเลย
มามี
คะ
อะไรตั้งอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหนคะ
อะไรตั้งอยู่ตรงนู้นน่ะมีคนเดินเข้าไปเต็มตรงนู้น
อ๋อ เดี๋ยวเป็นสะพานเดินลูก
ทำไมมีพระนั่งรออยู่สาธุอยู่ตรงนั้นนะ
ว้าว ค่ะ
แม่ขา แม่ขา
ค่ะ
ทุกคนเคยมาไหมอะแม่
โอ้โห ดูโคมนู่นดิสิคะ
ไม่เห็นแล้วค่ะ ไม่รู้หรอก ไปกัน Let's go พอก่อน
ชอบมากเลยหมุนตัวสิอ่ะหมุนตัวสวยๆสิอ่ะไปหมุนอ่ะหมุนหมุนตัว สวยมากเลยอ่ะ
แม่
คะ ว้าว
ฮะ หนูอยากเอาสายไหม
ฮะ มีอะไรนะ มีอะไรนะ
สายไหม
สายไหม ที่ไหนเราไปดูกันดีกว่า
แล้วดูนะ
<laughs> เป็นไงบ้าง
ทุกคนไปดูสายใหม่กันค่ะ
โอเคค่ะ
ไปดูว่ามีหรือไม่มีนะคะ
ดูของกินว่ามีอะไรบ้างเนาะ มีอะไรที่เคสรู้จักบ้าง เราไปดูกัน
ว้าวน้องเค let's go เค let's น้องเค let's go หลายรอบเลย
<laughs>
ไปดูกันเลย
ชอบไหมคะ โอ้โห คนเยอะ
กระทงใหญ่
อันนี้ร้านนั่งกินนะคะ
กระทงใหญ่
ร้านขายอาหารนั่งกินด้วย บรรยากาศดีนะคะ ไม่วุ่นวายด้วย นี่จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านขายของกิน
มานี่นะ
ชูชิตาโต ร้านขายชูชิ
ทุกคนมานี่นะคะ
ร้านขายเครื่องดื่ม อุ้ยสายไหมปั่น น้องเคสมีสายไหมปั่นด้วยอ่ะ สายไหมปั่น
น้องไทยไหน
นู่นไง สายไหมปั่นนะคะ ป๊อปคอร์น ร้านป๊อปคอร์น
ต้น
โอ้โห อาหารก็เยอะเหมือนกัน
ต้น
เดี๋ยวค่อยไปดูลูกปะเดิน เราต้องเดินดูของกินให้ทั่วก่อน
ก็หนูอยากไปดู
เราจะได้ตัดสินใจถูกว่าเราจะกินอะไร อันนี้คือขนมจีบ ร้านขนมจีบ ร้าน ติ่มซำ อะไรอะทอดโง่ๆ เกี๊ยวซ่าทอด กินเกี๊ยวซ่าไหมลูก เกี๊ยวซ่าไหม อ่ะไปเอาสายไหมปะ
ไปกันเลย คุณแม่ของ
เดินเลยค่ะ ไหนนะสายไหมอยู่ไหนนะ
ไปกันค่ะ
โอ้คนรอคิวเยอะเลยค่ะ สายไหม อันนี้เลือกได้กี่สีคะ สองสี น้องคะ เอาสีอะไรคะลูก โอเค และอีกหนึ่งสีคือ โอเค เอาสองสีนี้ค่ะ สีเหลืองกับชมพูนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ก็มันมีไฟด้วยเหรอ
ใช่ ดีใจนะคะ กระโดดหยองๆเลย อึบอึบก็จะได้กินแล้ว เราต้องรอคิวก่อนนะลูกนะ ทำดีมากเลยอ่ะ
มีคนเยอะมาก แม่เขามีที่นั่งกินด้วย
อะไรคะ อ๋อ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เดี๋ยวเราสาย
มีที่นั่งไหม
เดี๋ยวเราต้องรอสายไหมก่อนนะคะ
เอาใส่
เอามาดูฝั่งนี้เร็ว เรามาดูฝั่งนี้เร็ว อันนี้ของน้องเคสแล้ว เคสเป็นรูปอะไรนะ
ของหนูเป็นรูปอะไร
ลุ้นว่าจะทำรูปอะไรให้ ฮะ
ไม่มี
ของน้องเคสจะเป็นรูปอะไรอ่ะ น้องเคสรอรับนะคะ เดี๋ยวน้องเคสรอรับก่อน ของน้องเคสแล้วค่ะ ได้ได้ได้
ว้าวเรโบ อยากกินแล้วเหรอไปซื้อมา
ขอบคุณค่าด้วยนะคะ น้องต้องขอบคุณค่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกขอบคุณค่ะ ว้าว ไหนโชว์ซิ อ้วนโชว์ซิ
หนูอยากกินอ่ะ
อู้ไม้ใหญ่มาก
โอ้ที่นั่งกินอยู่นู่น
อู้ไหนโชว์ดิ อู้ใหญ่กว่าหัวเคสอีก ใหญ่กว่าคนอีก โอ้โห โอ้โห เป็นยังไงรสชาติ
แซ่บ
แซ่บ <laughs> อือหือไปนั่งกินดีๆกัน อ่ะถือร่มถือร่ม อุ๊ยละลายแล้วอ่ะ ระวังโดน มันเหนียวนะลูก อ่ะต้องถืออย่างนี้ ถือแค่อย่างนี้ ให้นะหนูถือให้ก่อนก็ได้ลูก ทำไมมันละลายไป ปะละลายแล้วปะ อันนี้ที่ขายจุดขายกระทงนะคะ นี่เป็นโต๊ะนั่งทานอาหาร น่าจะมีการแสดงค่ะ นั่นเป็นเวที อือหือ
โอเคพอแล้วบ๊ายบาย
ไหนคะ อ๋อ ลิงถ่ายรูปไหนไหน ลิงถ่ายรูปให้เคส เคสโพสยังไงนะ อ้โห นี่คือลิงถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวมาดูลิง นี่ลิงถ่ายรูปให้ อ่ะ เอาใหม่ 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 เอาโพสสวยๆ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ โพสยังไง
มาบาย
<laughs> กินไม่ทันค่ะ หดละค่ะ ไม่มีเก้าอี้นั่งเหรอคะพ่อ
นั่งนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็มานั่งกันเต็มเชื่อเหอะ
โอเค
ฮะ
เราจะนั่งกินแบบลูกทุ่งกันเลยค่ะ
ลม
เก้าอี้ไม่มีค่ะ
หักเลย
อารมณ์ล่มพังเลยค่ะ โอเค ไปดูค่ะ ไปดูรำวงกัน มาทางนี้ค่ะ มาดูรำวงก่อนลูก ตอนนี้น้องเคสอยู่ที่ น้องเคสจะมาปาโป่งนะคะ แต่ว่าเราต้องซื้อตั๋วก่อน น้องเคสอยากได้ตัวไหนเนี่ย อยากได้ตัวใหญ่ๆทำยังไงอ่ะ
ต้องซื้อบัตร ต้องเล่นทั้งหมด ยิงปืน9ตัวครับถึงจะได้
อ๋อ
ต้องซื้อบัตรทั้งหมด
น้องเคสอยากได้อะไร
ปลา
<laughs>
เออปลา
สามดอก
ให้ยิงเล่นก่อนครับก่อนแล้วก็ ครับอันนี้ยิง ครับผม
กอง
เอาเลยลูกเอ้ยน้องเคสจะได้เหรอ ให้นาต้นปลาไหมคะ เอาโอเคโอเคเคสปลาก็ได้
แล้วมันจะปลาโดนเหรอ
<laughs> โอ้ยลูกโยนเล่น
ให้หนูหน่อย
<laughs> อานาต้มปลาเลยค่ะ แตกดอกเดียว
ดอกเดียว
<laughs>
พอแล้วมั้ง
ไม่ได้อะไรเลย อันนี้คือ
แม่ แม่
Cannonball
แม่
คะ ยิงยังไงอะ แล้วต้องไปแลกอันนี้เกมอุ้ยตุ๊กเกมเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวผมเก็บก่อนให้ไปเลย
ยิงได้เลย
ไม่ได้ตั้งยิง
เธอก็ยิงดิ
จะไม่กล้ายิง
ไหนลองสิคะ
ก็ได้นะครับได้สองกระบอกเลย
เกมยิงบอลนะคะ
ไม่มีเลย
<laughs>
ยิงเลยแต่
อ่ะแม่ค่อยกด
อันนี้ก็ได้ยิงนี้ก็ได้ จ้ะ
ยิงเลย
ใส่ให้แล้วยิงได้เลย
เล็งลูก ตุ้มไปแล้ว ติดใจแล้วทีนี้
ยิงเลย
จับน้องหน่อย
อ่ะจับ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 
จับน้อง
โอเคโอเค
ลูกหมดแล้วค่ะ
อีกลูกนึงอีกลูกนึง
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
พอแล้ว ฮะ
เราอยากขี่จักรยานนะ
ไปเลยค่ะ ดูลิงสวัสดีค่ะน้องเคสสิ อันนี้คือสะพานอะไรนะ ไปค่ะ เดินเลยค่ะ
แม่ฟังไหน
เราจะเข้าไปไหว้พระกันนะคะ ยกมือสาธุไหว้พระลูก เข้าไปดูค่ะ ว้าว นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร น้องคืออะไร
อันนี้เราเก็บยัง
น้องอย่าเหยียบนะ จะปล่อยกระทงนะคะ เพื่อขอขมาแม่น้ำคงคากันนะคะ ในระหว่างนี้เรารอ
เติมมาก่อน
<laughs> เรารอดูพลุนะคะ <laughs> โอ้โห หิวก็หิวค่ะ
ร้อนก็ร้อน
ร้อนก็ร้อนค่ะ ผมเปียกหมดเลย <laughs> เหลืออีกสัก15 นาทีไหม 15 นาทีนะคะ เราจะได้ดูพลุสวยๆนะคะ แต่อารมณ์คน
ไปท้องฟ้า
มีดวงดาวไหมลูก ไม่มี
A few moments later.
โอ้โห อลังมาก โอ้โห โอ้โห น้องแคท โอ้โห สวยไหมลูกสวยสวย โอ้สวยจังเลย โอ้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
แล้วทำไมต้องกลับ
เอา ก็งานลอยกระทงเขาปิดแล้วไงคะเขาจุดพลุเรียบร้อยแล้ว
มากันเอง เยอะตามรถ
บ๊ายบาย
ลุงลังทำไมเขาปิดเร็วจังอะ
น้องเค้กขาจะไปไหนคะ กลับบ้าน แต่ก่อนกลับบ้านเราต้องหิวแล้วอ่ะท้องทองจ๊อกจ๊อก
หนูก็หิวแล้ว
เราก็หิวแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อน
กินหมดไปกี่ไม้
หนูเอง
โอเคงั้นน้องเคสขอตัวไปก่อน อย่าลืมอะไรคะอย่าลืมอะไรคะลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ subscribe น้องเคสด้วยนะคะบ๊ายบาย
ที่ช่องอะไรคะลูก
ฉันก็ได้ลูกแล้ว
อ่า